โหร้านนี้นี่แบบทูชอบมากเลยทูเห็นต้นโป๊ยเซียนน่ารักอะต้นเล็กกระจี้ลี่เองอะ น่ารักน้องน่ารักโอ้อันนี้ก็น่ารัก หน้าเหมาไปหมดเลยนะพี่จอยช่วยออกด้วยสิ
นะช่วยออกค่ากระถาง20 บาท
สวัสดีค่ะทูค่ะมาพบกับช่อง Double2 ก็คือทูมีความรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยหน้าบ้านตรงสนามของเราเนี่ยมันดูจืดชืดไปอ่ะทุกคนทูก็เลยอยากไปหาสีเขียวๆมาเพิ่ม
นี่ยังเขียวไม่พออีกเหรอคะเนี่ย
<laughs> ไม่พอ
ต้องเขียวขนาดไหน
เขียวเขียวแบบเยอะๆเลยใช่ไหมเขียวเพิ่มไหมลูกหรือว่าเราจะซื้อสนามหญ้าเพิ่มปลูกให้ลูกกิน
โอ้โห
<laughs> มันเยอะไปใช่ไหม
เยอะไปค่ะ
แค่นี้ก็เยอะแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือเดี๋ยวทูจะไปซื้อต้นไม้มาตกแต่งหน้าบ้านตรงสนามด้วยแล้วก็ซื้อแบบคุณนายตื่นสายอ่ะทูอยากได้คุณนายตื่นสายมาแขวนไว้อะไรเงี้ยหน้าบ้านเพราะว่าทูตื่นสาย
อ๋อจะได้เป็นเพื่อนกัน
ได้เป็นเพื่อนกัน
ตื่นพร้อมกัน
ใช่แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปซื้อต้นไม้กันเลยดีกว่า ไปกันเลยโอ้ยนับวันนี้จะอุ้มไม่ไหวแล้ว หนักมากเลยอ่ะขี่ไปได้ไหม หนักไปกันเลย โอเคทุกคนเราก็มาถึงร้านแล้วนะพอทูมาถึงร้านขายต้นไม้ปุ๊บเนี่ยทูสิ่งแรกเลยทูเห็นอันนี้เลย นี่พี่จอย เหมือนต้นคริสต์มาสไหม
เหมือนเลย
เหมือนแบบเอาไว้จัดงานปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยทูสนใจต้นนี้มากเลยพี่จอย
ตกลงเราเอาไปประดับบ้านวันคริสต์มาสเหรอ
<laughs> ก็แบบมีสีเขียวๆไงแล้วก็เดี๋ยวตอนปีใหม่เราเอาไฟอ่ะมาพัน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 เหมือนปีใหม่ไง
โอเค
มันมีหลายแบบมากเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีว่ามีแบบไหนกันบ้าง นี่ทุกคน นี่อันนี้เขาเรียกว่าสนบลูส่วนอันนี้เนี่ยเขียวๆอันนี้เป็นแผงๆเขาเรียกว่าสนแผงส่วนอันนี้เนี่ยสะดุดตาสุดๆมาดูดิมาดูใกล้ๆอันนี้เขาเรียกว่า300ยอดแซมทองทุกคนซึ่งสวยมากจริงๆคือในสามชนิดนี้นะทูชอบอันนี้มากสุดเลยพี่จอยชอบไหมล่ะ
ชอบสวยเหมือนมีดอกเลยอ่ะ
และที่สำคัญนะต้นสนชนิด3ชนิดนี้เนี่ยดูแลไม่ยากเลยทุกคนเพราะว่าน้องไม่ชอบน้ำพี่เขาเจ้าของร้านเขาบอกว่าชอบแดดจัดๆอาทิตย์หนึ่งรดน้ำแค่2 ครั้งพอ งั้นทูเอา300ยอดแซมทองต้นหนึ่งเนาะต้นหนึ่งพอไหมพี่จอย
ต้นเดียวพอแล้วครับ
พอแล้วเนาะก็คือ
แพงไหมเนี่ยแพงไหมเนี่ย
ไม่แพงให้ทายเท่าไหร่เมื่อกี้ทูไปแอบถามเจ้าของร้านมาให้ทายเท่าไหร่
ไม่แพง 500
<laughs> รู้ได้ไงอ่ะ
เดาเอา
ใช่ต้นละ500 บาททุกคนก็เดี๋ยวทูเอาต้นนี้ต้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวทูขอไปช้อปปิ้งข้างในว่ามีต้นอะไรที่จะเอากลับบ้านอีกปะ ทูสะดุดตาต้นนี้อีกแล้วอ่ะพี่จอยทูอยากได้ต้นนี้กลับบ้านให้ทายว่าทูอ่ะดูเห็นแล้วทูอยากได้เพราะอะไร
เออใบเนี้ยลูกชอบกิน
<laughs> ก็คือน้องเต่าทูนั่นเองทูอยากซื้อกลับไปให้น้องเต่ากินอ่ะ
โอ้โห ที่บ้านเราก็มีปลูกอยู่นะ
ไม่พอต้นมันเล็กโตไม่ทัน <laughs> ลูกกินเก่งแต่อันเนี้ยคือทูว่ามันใหญ่เกินไปอ่ะเดี๋ยวทูไปดูร้านอื่นดีกว่าว่าเขามีแบบต้นเล็กๆแบบว่าเอาไว้ปลูกกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกไว้แบบแบ่งให้ลูกกินได้หรือเปล่าปะ โซนนี้ก็ยังมีอีกหลายร้านนะเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันดีกว่าว่าร้านไหนมีใบเสมาที่จะซื้อให้น้องเต่าเรากินได้บ้าง โหร้านนี้นี่แบบทูชอบมากเลยทูเห็นต้นโป๊ยเซียนต้นนี้ น่ารักอ่ะต้นเล็กกระจี้ลี่เองอ่ะ สวยไหมพี่จอย
สวยค่ะ
สวยเนาะเอาไหมอ่ะ
ไม่เอา
<laughs> ทำไมอ่ะ
กูก็ดูแลไม่ได้
<laughs> คือจริงๆแล้วอ่ะร้านนี้คือมีเยอะมากทุกคนคือมีแบบต้นกระบองเพชรที่ทูแอบส่องเมื่อกี้ด้วยแหมทูเห็นน่ารักน้องน่ารักเห็นไหมสวยมากๆเลยอ่ะมีกุหลาบหินเต็มไปหมดเลยโอ้อันนี้ก็น่ารัก หน้าเหมาไปหมดเลยนะ
นะ แต่ว่าต้องจ่ายตังค์นะ
<laughs> พี่จอยช่วยออกด้วยสิ
นะช่วยออกค่ากระถาง20 บาท
ไม่เห็นหน้านะเห็นหน้าทูปากคว่ำแล้วเนี่ย
งั้นไปเลือกกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ ทุกคนแล้วทูก็ได้มา2กระถางแล้วนี่เขาเรียกว่ากุหลาบหินเนี่ยมันเหมือนดอกไม้ดอกกุหลาบไหม
อ๋อ มันเหมือนดอกกุหลาบจริงๆด้วย
ใช่ใช่สวยนะ
จ้า
พี่เจ้าของร้านบอกว่าดูแลไม่ยากเลยแต่ว่าน้องไม่ค่อยชอบไม่ชอบแดด
อ๋อ
ปกติอะกระบองเพชรก็จะชอบแดดใช่ไหมแต่อันเนี้ยไม่ชอบแดดเขาบอกชอบแดดลำไร
ใช่ อ๋อ โอเค โอเค งั้นสองต้นนี้
ก็ให้อยู่ในร่ม
โอเค งั้นสองต้นนี้เนาะ
เอาสองต้นนี้
จ้ะจ่ายตังค่ะ
จอยจ่าย
ผู้จ่าย
พี่จอยจ่าย
สู้จ่าย
พี่จอยจ่าย
สู้จ่าย
งั้นไม่ต้องซื้อแล้ว
อ่าซื้อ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 จ่ายก็ได้
<laughs> ทุกคนทูเจอต้นไม้ที่ทูไว้ประดับหน้าบ้านแล้วอ่ะนี่ เขาเรียกว่าต้นเคราฤษี เนี่ยทูว่าเดี๋ยวเอาไปแขวนไว้ตรงหน้าบ้านดีไหม
ดีค่ะ
เพราะว่าก็คือต้นไม้อันเนี้ยสายพันธุ์เนี้ยเลี้ยงไม่ยากคือชอบแดดเพราะฉะนั้นทูจะไว้แขวนหน้าบ้านเพราะโดนแดดแน่นอนแล้วก็ไม่แพงด้วย60 บาทเอง
แล้วคุณนายตื่นสายนี่ได้หรือยัง
อยู่ตรงร้านนู้น
อ๋อ ยังไม่ถึงเลยนะที่อยากจะซื้อ
ยัง ไม่ถึงเลยแต่ว่า <laughs> ได้นี้ก่อนแล้ว
<laughs> โอเค
เดี๋ยวไปดูเอานี้ก่อน
จ้า ได้ค่ะ
และทูก็พาทุกคนมาเจอคุณนายตื่นสายจนได้นี่คุณทูตื่นสายได้ไหม
โอ้ ก็ดีนะ
คือพี่เจ้าของร้านก็บอกอีกว่าอันนี้คือถ้าจะเห็นความสวยงามของเขาก็คือต้องตื่นตอนเช้า
ต้องตื่นตอนเช้า ต้องตื่นตอนเช้า
ตื่นได้แล้วครับ ตื่นได้แล้ว แล้ว
ต้องตื่นตอนเช้า
เอาแต่เขาบอกคุณนายตื่นสายทำไมตื่นเช้าล่ะ
เออนั่นสิทำไมอ่ะ ทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าคุณนายตื่นสายอะคะก็คือเขาบานเช้าแต่เขาชื่อคุณนายตื่นสายเออแปลกเนาะแปลกมากพี่เจ้าของร้านก็บอกว่าแปลก <laughs> นี่เดี๋ยวทูจะเปลี่ยนให้เขาเนี่ยเป็นใส่แบบเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้ก็คุณนายตื่นสายเหมือนกันแต่เขาบอกว่าอันนี้เป็นของไทยก็คือจะเล็กดอกเล็กแต่อันนี้เป็นของนอกก็คือจะดอกใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นเราเอาดอกใหญ่กว่าเนาะ
ว่าแต่จะเห็นไหมล่ะ เราอะ จะตื่นมาเห็นไหมล่ะ
ไม่เห็นหรอกไปเถอะเปลี่ยนเรื่องกันเดี๋ยวโดนหาว่าตื่นสายอีกมีคนชอบแซวทูว่าทูชอบตื่นสายทุกคลิปเลย ได้คุณนายตื่นสายแล้วคราวนี้เราก็ไปดูร้านอื่นต่อนู้นมีตรงนู้นอีกเยอะเลย
ยังจะเอาอีกเหรอ
เอาอีก
ตังหมดแล้วนะพอเถอะ
<laughs> ก็อยากช้อปปิ้งอีกอ่ะ
ให้เดินดูเฉยๆได้ไหม
ได้คือทูรู้สึกว่าแบบในการช้อปปิ้งต้นไม้มันดูทำให้ทูรู้สึกสดชื่นอะ
ได้งั้นไปดูก่อน
ไปดูกันนี่ร้านนี้ เนี่ยทุกคนเท่าฤาษีถ้าเลี้ยงหลายต้นแล้วเอามาใส่เป็นแบบว่าซุ้มเนาะแล้วก็เหมือนเขาจะค่อยๆพันไปเรื่อยๆก็เป็นพุ่มแบบนี้เลยอะสวยอะ
ซื้อแบบใหญ่แบบนี้ไปเลยไม่ได้เหรอ
ไม่เอาเดี๋ยวเราไปเลี้ยงเองปลูกเองภูมิใจกว่า เนี่ย น่ารักอะ
โอเค
โห พี่จอยดูดิ เราอยากให้พี่จอยทำแบบนี้หน้าบ้านบ้างอะ
เอางั้นเลยเหรอคะ
ใช่ทูจะปลูกต้นไม้อย่างนี้เลย
แล้วหน้าบ้านเรามีที่ให้วางได้ทำขนาดนี้ด้วยเหรอ
ไม่มีหรอก
เอาแบบย่อส่วนเหลือสักครึ่งหนึ่งได้ไหม
ไม่ประมาณเท่านี้อ่ะ
ใช่
ไม่มีครึ่งแล้วนะ เอออยากมีพี่จอยทำให้หน่อยสิทูจะได้ปลูกต้นไม้ต้นกระบองเพชรเยอะๆเลยเพราะว่าคนติดตามทูอ่ะเรียกร้องให้ทูปลูกต้นกระบองเพชรเยอะมาก
โอเคงั้นเดี๋ยวหาที่ก่อนนะ
แต่แล้วปลูกเนาะเล็กๆหลังคาน้อยๆก็ได้
โอเคไว้เดี๋ยวลองทำกัน
เฮ้ยพี่จอยทูเจอใบเสมาแล้วเต็มเลย
โอ้ใช่
นี่ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย นี่ เยอะมาก
อ๋อเยอะจริงๆด้วย
เต็มเลย
โอเคลูกเรารอดแล้ว
ใช่ลูกเรารอดแล้วเดี๋ยวยังไงทูจะเอาไปสักต้นหนึ่งเนาะ
จ้า
แล้วเผื่อไปปลูกเพิ่มเองนะ
โอเค
โอเค
จะโตทันลูกเรากินไหม
ไม่น่าทัน น่าจะหมดก่อน <laughs> เพราะลูกเรากินเยอะมากต้นหนึ่งนะ
โอเค
โอเคเราก็ซื้อของครบกันหมดแล้วนะเดี๋ยวเรากลับไปบ้านดีกว่าไปตกแต่งหน้าบ้านกันว่าจะสวยไหมปะ และเราก็มาถึงบ้านแล้วแต่ว่า <laughs> มืดตึ๊บเลย <laughs> มัวแต่ทะเลถลายไปนั่งกินกาแฟอยู่โอเคทุกคนเดี๋ยวทูเอาของลงก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยทูจะมาถ่ายให้ทุกคนดูว่าหลังจากที่จัดเสร็จแล้วเป็นยังไง Good morning ทุกคน และแล้วทูก็ได้ทำการจัดต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวทูจะมาโชว์ผลงานนะ ข้างนี้ก่อนเลยตากล้องของเรา นี่ เทาฤาษีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เทาฤาษีสองข้างเลย แต่ว่าด้วยความที่ว่าทูก็ลืมเนอะว่าซื้อมา5เป็นเลขคี่อ่ะต้องเป็น2อันถึงจะสวยเนอะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอีก2ต้นนั้นทูไว้ตรงนี้ทุกคนข้างบนหลังคา <laughs> นี่
แล้วจะรดน้ำต้นไม้ยังไงคะเนี่ย
ฉีดเอาฉีดขึ้นไปอย่างนี้ ถอยฉีดอย่างนี้ แล้วก็มาคุณนายตื่นสายอยู่ตรงนี้นะจ๊ะนี่
ยังไม่สายคุณนายเลยยังไม่ตื่น
ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นต้องรอว่าให้แดดออกแดดออกแล้วน้องเขาก็จะบานดอกไม้ออกมาสวยๆส่วน300ยอดแซมทองของทูนั้นก็จะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะอยู่ข้างชิงช้าเลยเนี่ย นี่ทูนั่งตรงนี้ นะและทูก็ได้วางต้นกระบองเพชรหรือหูกระต่ายหรือโอพันเซียหรือใบเสมา <laughs> คือจริงๆเขาเรียกชื่อได้หลายชื่อมากเพราะทูถามคนขายแล้วเขาบอกว่าน้องมีหลายชื่อมากๆเลยเอาเป็นใบเสมาแล้วกันเนาะก็ไว้ตรงนี้ส่วนกุหลาบหินของทูนั้นก็วางไว้ที่โต๊ะนี้ค่ะ โต๊ะนี้คือโต๊ะมุมกาแฟนั่งจีบกาแฟ ตอนเช้า กินอย่างนี้ ไง ดีไหมแล้วก็นั่งแบบชิลๆสบายๆจิบกาแฟ อย่างเงี้ย แหมเป็นอะไรที่แบบว่าสบายมากๆเลยทุกคน คือบนโต๊ะนี้เนี่ยนอกจากจะมีกุหลาบหินแล้วนะก็จะมีต้นนี้ทุกคน ต้นนี้สวยไหมสวยไหมต้นเนี้ยมีชื่อว่า ท็อปให้มา <laughs> ทุกคนอาจจะงงเนอะเอ๊ะชื่อต้นอะไรทำไมท็อปให้มาคือทูไม่รู้อะว่าเขาชื่ออะไรเพราะว่าน้องท็อปเป็นคนให้มา มีที่มาที่ไปก็คือเนื่องจากว่าน้องท็อปกับน้องปาล์มเนี่ยเขาเลี้ยงที่บ้านเขาว่าปลูกอันนี้เนาะคือเขาก็ถ่ายรูปส่งมาให้ดูอะไรเงี้ยทูก็เลยบอกว่าพี่ขอต้นหนึ่งได้ไหม <laughs> น้องเขาก็เลยส่งมาให้จากอุบลซึ่งตอนส่งมาเนี่ยน้องยังไม่มีใบพวกนี้เลยนะไม่มีใบกลมๆอันนี้เลยมีแต่เป็นเขาเรียกเหมือนกะโหลก <laughs> มีแต่กะลากะโหลกมาล้วนๆอะไรเงี้ยเขาส่งมาห่อมาอย่างดีเลยส่งมาที่กรุงเทพซึ่งต้องขอขอบคุณคนให้มากๆเลยดูสิ ตอนนี้คือแบบ ใบออกมาเยอะมากสวยอ่ะ นะก็เลยเป็นที่ประดับโต๊ะไปเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ทูขอตัวลาไปก่อนแล้วยังไงทูขอพักผ่อนนั่งชิลๆดูดิ สบายหลับแน่นอนถ้ายังไงแล้วอย่าลืมกดไลค์ดูด้วยนะกด Subscribe ดูด้วยกดกระดิ่งให้ดูด้วยไปก่อนแล้วบ๊ายบายทุกคน ชิลแล้วชอบอากาศดีดี
Wow.